ไปหมดชีวิตก็เลยสดดีไปหมดสดไปทุกอย่างเราคนโชคดีไม่เดินหลงทางความสุขเราสร้างโอ้ยโอ้ยโชคดี คิดดีทำดีเลยมีความสุข สุขอุรายิ่งทำยิ่งมี ทำถูกวิธีแบบมีEQ และง่ายง่ายชิวชิวพกโชคชะตามาด้วย ขอให้รวยเงินขอให้รวยง่ายขอให้รวยไวขอให้รวยให้รวยขอให้รวยเงินทองมากมายรวยด้วยน้ำใจและมีสุขอุรา เบิกบานใจมาสุขดังนั้นด้วยการลุกขึ้นมาสร้างชะตาให้ตัวเอง ชะตาขาขึ้นชีวิตสุดปังไม่มีใดขวางคนกำลังเฮง ดีไปหมดสดทุกอย่างมาถูกทางทำให้รวยเอง
สวัสดีค่ะน้องจำปีคนสวยรวยแสนล้านสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องเกนะคะคนสวยรวยแสนล้านนะคะ มานัสนันนะคะคนสวยรวยแสนล้านสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณไมค์เฮงปังค่ะคนสวยรวยแสนล้านสวัสดีค่ะนะคะ วันนี้เราจะมากันสั้นๆนะคะทุกคนนะคะเนื่องด้วยนะคะตอนนี้ทีมงานถาโถมนะคะสินค้านะคะส่งนะคะทั้งวันเลยนะคะตอนนี้นะคะขายดีมากๆเลยนะคะครูมนคนขายดีที่สุดในจักรวาลนะคะครูสวยมากขอบคุณค่ะนะคะ ขอบคุณค่ะน้องจำปีคนสวยรวยแสนล้านนะคะ ได้ยินเสียงเพลงแคนนอนไหมคะรอบบ้าน รวยด้วยน้ำใจและมีสุขอุราดื่มกาแฟยังคะยังเลยนะคะ ไม่อยากจะกินเวลาเพื่อนๆนะคะก็เลยไม่ได้ดื่มกาแฟให้ดูเลยนะคะวันนี้
ไม่มีใดขวางคนกำลังเห็น
ไปหมด สนทุกอย่างมาทุกทางทำให้รวยเอง ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจสวัสดีครับน้องแมนมหาเศรษฐีแสนล้านสวัสดีค่ะนะคะ ก็กลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไรจะมีเฮงกับเขา เพลงแคนนอนดังมากเลยใช่
ไม่มีใดขวาง
คนกำลังเฮง หนีไปหมด สดทุกอย่างภาพชัดเสียงชัดไหมคะแชร์รัวๆขอบคุณครับนะคะ
ไม่ต้อง
ทุกเจ็บปวดเสียใจร้องไห้ฟูมฟาย มันน่าเสีย อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไหร่จะมีเฮงกับเขา
อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง
แล้วเมื่อไรจะมีเฮงกับเขา โอเคค่ะเดี๋ยวจบเพลงนี้เราเริ่มแบ่งปันกันเลยนะคะเรามาแชร์เขาเรียกว่าเรามาดึงดูดเขาเรียกว่าเรามาเติมพลังให้กันและกันนะทุกๆเช้านั่นเองนะคะวันนี้อาจจะมาสายนิดนึงนะคะทุกคนนะคะ โอเคปิดเลยนะคะเพราะว่าวันนี้มีเสียงแคนนอนอยู่หน้าบ้านอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราจะไม่แข่งกับเสียงแคนนอนนะคะเรา ขอบคุณค่ะครูมนสวยสดใสเบิกบานขอบคุณค่ะนะคะวันนี้นะคะครูมนนะคะแนะนำตัวเองนะคะครูมนเป็นนักธุรกิจอยู่ที่พัทยานี่แหละค่ะนะคะ นักธุรกิจพัทยานะคะถามว่าขาขึ้นกับขาลงมีมาตลอดแหละค่ะเพราะว่าชีวิตมันจะขึ้นขึ้นลงลงตามกระแสนะคะเพราะว่าเราอยู่พัทยามันจะมีหน้าทัวร์กับหน้าโลเนาะแต่ทีเนี้ยพอมันเจอสถานการณ์เนาะเจอวิกฤตก็คือเจอโรคระบาดเข้ามาแบบนี้ค่ะมันก็จะไม่มีทั้งหน้าโลและหน้าไฮนะคะทุกคนนะคะมันก็เลยกลายเป็นว่าครูมนก็เลยมาทำงานอยู่ที่บ้านนะคะก็เลยมาต้องมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ค่ะแต่ก่อนที่ครูมนจะมาอยู่จุดนี้ได้นะคะครูมนก็นะคะตอนที่คือความรู้สึกของเราอ่ะเราคิดว่าการขายของอ่ะมันมีหน้าร้านมันชนกับลูกค้ายังไงมันก็ขายดีแน่นอนในความรู้สึกที่ครูมนพูดอะไรที่เราพูดอะไรที่เรารู้สึกอะค่ะเราสังเกตไหมว่าสิ่งนั้นจะอยู่กับเราค่ะและครูมนเป็นคนที่เชื่อเรื่องดีค่ะครูมนเชื่อว่าตัวเองอะเป็นคนขายของเก่งขายของดีมาตลอดอยู่แล้วนะคะมันทำให้ครูมนประสบความสำเร็จง่ายในสายอาชีพในการค้าขายเพราะครูมนเป็นคนขายดีกันทุกคนสวัสดีค่ะคุณวันนานะคะประดับซื่อค่ะคนสวยรวยแสนล้านสวัสดีค่ะนะคะวันนี้ ต่อให้ครูมนขายดีแค่ไหนนะคะหน้าร้านครูมนจะทำดีเลดีขนาดไหนก็แล้วแต่เมื่อสถานการณ์โควิดมานะคะถามว่า ใครนะคะถ้าเกิดมีลูกค้ามันขายได้อยู่แล้วค่ะเพราะครูมนเป็นคนขายดีนะคะแต่ทีเนี้ยค่ะเรานะคะเมื่อสถานการณ์เป็นแบบนี้ลูกค้าไม่ได้เข้ามาหาเราแล้วค่ะเพราะว่าลูกค้าอยู่ต่างประเทศซะส่วนใหญ่เนาะทีเนี้ยเมื่อไม่มีลูกค้าเข้ามานะคะมันก็ทำให้ครูมนนะคะต่อให้ครูมนขายของเก่งขายของดีอะยังไงมันก็ไม่สามารถที่จะ เขาเรียกว่าไปเปิดร้านได้เนาะครูมนก็เลยขอบคุณตัวเองค่ะที่อนุญาตให้ตัวเองมาเรียนรู้และพัฒนาตัวเองในการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ค่ะด้วยจิตตั้งต้นที่ว่าตอนที่ครูมนมาตอนแรกอะครูมนมาแค่เรียนรู้กับคลิปมหากาพย์21วันก่อนค่ะมหากาพย์21วันคืออะไรคะการเคลียร์จิตเคลียร์ใจของเรานั่นเองค่ะให้ใจของเราอะควบคุมตัวเองให้ได้ค่ะเพราะว่าคนส่วนใหญ่อะค่ะได้เขาเรียกว่าวิธีคิดของเราอะถ้าวิธีคิดเราเหมือนเดิมชีวิตเราก็เหมือนเดิมค่ะแต่ถ้าวันนี้ชีวิตของเรามันเปลี่ยนนะคะ ชีวิตของเรามันเปลี่ยนนะคะ ไม่ใช่ค่ะวิธีคิดของเรามันเปลี่ยนนะคะชีวิตของเรามันก็จะเปลี่ยนค่ะทุกคนหากวันนี้ตัวเราอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้ ถ้าเรายังใช้ชีวิตเหมือนเดิมอยู่นะ ใช้ชีวิตเหมือนเดิมได้ค่ะแต่ถ้าวิธีคิดเราเปลี่ยนนะคะ ผลลัพธ์เราก็เปลี่ยนค่ะทุกคนถ้าวิธีคิดเราเปลี่ยนชีวิตเราเปลี่ยนแน่นอนค่ะทุกคนนะคะเราจะไม่เอาชีวิตเราทั้งชีวิตไปใช้กับความคิดเดิมๆที่เราเคยมีค่ะเมื่อเราเปลี่ยนแล้วเราค้นพบตัวเองได้แล้วอ่ะครูมนฟังมหากาพย์21วันค่ะสิ่งที่ครูมนตื่นรู้มากที่สุดครูมนพบป่วยก่อนเลยนะเริ่มต้นเลยคือเราป่วยคำถามคือว่าครูมนเคยคิดพูดง่ายๆครูมนเหมือนคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูงค่ะว่าครูมนเป็นคนขายของเก่งเนาะและครูมนก็เชื่อว่าสิ่งที่เราคิดอะมันถูกต้องเสมอแหละแล้วก็คิดมักจะคิดว่าเราก็ไม่ให้ความสำคัญกับการดูแลร่างกายค่ะทำงานนะคะทำงานประมาณ 10 โมงนะเลิกประมาณเที่ยงคืนนะก่อนจะได้นอนก็ตี 1เนาะกลับมาก็มาดูหนังดูละครอีกนะคะดูข่าวดูอะไรเล่นเกมด้วยค่ะมันทำให้เราป่วยพอเราป่วยปุ๊บเรามาฟังมหากาพย์21วันเราก็ตื่นรู้ว่าเฮ้ยเราต้องมาขอโทษร่างกายเรานะไอ้ที่ผ่านมาเราเหมือนว่าเราไม่ได้รักร่างกายเราเลยนะเราเหมือนแบบมีร่างกายไว้อะแทนที่ร่างกายของเราเนี่ยเป็นร่างกายที่ประเสริฐมากๆเลยเป็นร่างกายที่ว่าเราต้องดูแลเขาอะเราต้องแบบเขาเรียกว่า เราจะต้องให้พลังนะคะพลังกายก็คืออาหารเสริมดีๆเนาะพลังใจก็คืออารมณ์ความรู้สึกของเราแล้วก็พลังจิตก็คือการนั่งสมาธิค่ะกำหนดลมหายใจค่ะทุกคนนะคะสวัสดีค่ะคุณทิพย์นะคะคนสวยรวยแสนล้านสวัสดีค่ะนะคะวันนี้ครูมนจะพูดมาแบบสั้นๆเนาะการที่เราอ่ะจะเปลี่ยนพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้เลยค่ะเราจะต้องมีวิธีคิดนะคะที่ใส่แต่พลังงานบวกเท่านั้นค่ะทุกไลฟ์ทุกๆคลิปอะค่ะเราก็จะเน้นเรื่องอารมณ์ความรู้สึกค่ะเน้นเรื่องความคิดค่ะเน้นเรื่องอารมณ์ความรู้สึกเน้นเรื่องความคิดเน้นเรื่องสิ่งที่เราคิดแล้วมันมีผลต่อการดำเนินชีวิตของเราอะค่ะอะไรก็ได้ค่ะความคิดมันทำร้ายเราได้ค่ะความคิดมันฆ่าเราได้ค่ะหากวันนี้เราใส่พลังแห่งความคิดของเรานะคะ ให้บวกขาดอย่างเดียวค่ะเราเป็นเครื่องผลิตความคิดบวกอย่างเดียวค่ะอะไรจะเกิดขึ้นเราบอกกับตัวเองว่าเฮ้ย สิ่งดีๆรอเราอยู่ของขวัญชิ้นใหญ่รอเราอยู่แน่นอนค่ะร่างกายเราแพงต้องดูแลอันดับแรกถูกต้องค่ะร่างกายเราแพงที่สุดต่อให้วันนี้เราแข็งแรงต่อให้วันนี้เราได้เงินนะต่อให้วันนี้เรารู้สึกว่าวันนี้เราอะกำลังที่จะไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วเราได้เงินมหาศาลเลยอะแต่ร่างกายเรามันไปเอาไม่ได้ร่างกายเรามันไม่สามารถไปต่อได้ ความรู้สึกของเราเรารู้สึกไหมคะว่ามันจะได้รับไหมมันไม่ได้รับหรอกค่ะเพราะว่าวันนี้ร่างกายของเราอะเราโคตรโชคดีเลยค่ะถึงวันนี้เราไม่มีเงินเลยนะคะแต่ร่างกายเราโคตรแข็งแรงอะคุณคิดว่าเราจะเสกสร้างบันดาลชีวิตใหม่ได้ไหมคะแค่เปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกอะวันนี้เราไม่มีตังค์เลยสักกระบาทเดียวเลยนะ เราไม่มีตังค์เลยอะเราอาจจะมองว่าเฮ้ยเรามาถึงจุดนี้ได้ไงฉันไม่มีตังค์เลยตื่นมาอีกทีนึงฉันไม่มีตังค์ติดตัวเลยนะคะแต่สิ่งที่เราได้คืออะไรรู้ไหมคะสิ่งที่เราได้คือนะคะเมื่อเรามีร่างกายที่แข็งแรงอะเราสามารถสร้างพลัง High Energy ของเราอะค่ะสร้างพลังสร้างอารมณ์ความรู้สึกของเราด้วยตัวของเราเองค่ะเราไม่ต้องไปพึ่งพา จากสิ่งภายนอกเลยค่ะเราลุกขึ้นมาบอกกับตัวเองค่ะว่าเฮ้ยเราขอบคุณร่างกายมากๆเลยนะที่เขายังเต้นเพื่อเราอยู่นะขอบคุณลมหายใจของเรานะที่เขายังสู้เพื่อเราอยู่เลยนะคะเราต้องลุกขึ้นมาบอกกับตัวเองให้ลุกขึ้นมาให้ได้คือการให้พลังตัวเองค่ะบอกกับตัวเองซ้ำๆค่ะว่าเราเก่งจังเลยนะคะทุกครั้งที่ครูมนไลฟ์สดทุกๆครั้งเลยนะครูมนจะบอกกับตัวเองค่ะว่ามนเก่งขึ้นทุกวันแล้วนะเนี่ยไลฟ์สดของมนน่ะดีขึ้นทุกวันเลยเพราะมนน่ะเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่และมนก็เป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมมนเป็นคนที่เก่งมากๆเลยพูดอะไรนะคะก็ประสบความสำเร็จง่ายๆสบายๆเพราะเราจิตของเรานั้นนะจิตใต้สำนึกอะอะไรก็แล้วแต่ที่ครูมนพูดออกไปโดยที่ครูมนไม่ได้คิดมาก่อนนั่นคือจิตใต้สำนึกของครูมนเป็นคนสั่งค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นเวลาที่เราคุยกับใครสักคนหนึ่งนะ แล้วเรารู้สึกว่าเวลาที่เขาพูดไม่ดีกับเราอ่ะบางทีเขาพลั้งปากไม่ได้อยากจะพูดนะคะแต่นั่นแหละค่ะคือจิตใต้สำนึกของเขาที่เขารู้สึกแบบนั้นแล้วเขาพูดออกมาแบบพลั้งเผลอค่ะนั่นคือจิตใต้สำนึกเขาทำงานค่ะเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เราเลี้ยงอ่ะเราเลี้ยงจิตใต้สำนึกของเราเนาะเหมือนที่ครูสิตาสอนเมื่อวานนะคะครูสิตาสอนว่า จิตอ่ะเราต้องเลี้ยงเขาให้เชื่องเหมือนแมวค่ะนะคะเลี้ยงเขาให้เชื่องนะคะพูดกับเขาด้วยความจริงความซื่อสัตย์มีสัจจะวาจากับเขานะคะเขาจะส่งเสริมและสนับสนุนเราแน่นอนค่ะนะคะแต่ถ้าเราเลี้ยงจิตของเราแบบเหมือนเลี้ยงงูพิษนะคะวันหนึ่งมันก็จะต้องมาฉกเราต้องมาทำร้ายเราแน่นอนนะคะทุกคนอย่างวันนี้ค่ะเพียงเสียงแคนนอนมันดังมากเลยถูกไหมคะทุกครั้งที่ไลฟ์สดนะคะบ้านอื่นนะคะก็ยังไม่ไปค่ะไปบ้านมาบ้านนี้ก่อนนะคะมันเป็นจังหวะคือครูมนไม่สงสัยทางมาและทางไปค่ะทุกอย่างนะคะที่มันเกิดขึ้นมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะจักรวาลจะส่งบททดสอบมาให้ครูมนเสมอว่าเฮ้ยวันนี้ครูมนจะไลฟ์หรือเปล่าหรือครูมนจะไม่ไลฟ์สดนะคะแต่ทุกอย่างมันไม่ได้เป็นอุปสรรคของเราค่ะทันทีที่เราเจอสถานการณ์นะคะอะไรก็แล้วแต่ให้เราบอกกับตัวเองว่านะคะ เราเอาอยู่ค่ะเราสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ต่างๆได้อย่างแน่นอนค่ะครูมนเชื่อแบบนั้นนะคะเรามีความเชื่อด้านดีค่ะความคิดสามารถทำร้ายได้จริงๆสามารถทำร้ายเราได้ด้วยนะคะความคิดเราคำพูดเราทำร้ายคนได้ทำให้คนถึงกับความตายก็ยังได้เลยค่ะเราต้องเลี้ยงดูจิตของเราใช่แบบเลี้ยงแบบสัตว์เลี้ยงให้เชื่องให้เชื่องและรักเราค่ะให้เขาซื่อสัตย์กับเราค่ะเราต้องซื่อสัตย์กับเขาก่อนเขาจะซื่อสัตย์กับเราค่ะเหมือนเราเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนะคะเขาจะเชื่องเขาจะดูแลเราปกป้องเราเวลามีอย่างแมวของครูนะ ครูอยู่บ้านน็อกดาวน์ใช่ป่ะ ทีเนี้ยมันมีพวกสัตว์หรืออะไรพวกเนี้ยค่ะมาอยู่หน้าน็อกดาวน์อย่างเงี้ยค่ะเขาจะจัดการให้กับครูเองเลยนะคะเนี่ยนี่คือสิ่งที่เขาเชื่องกับเรานะคะนั่นคือสิ่งที่เขาดูแลเราและพร้อมจะสนับสนุนเรานั่นเองค่ะและบ้านตรงข้ามเขาเลี้ยงหมาค่ะทุกคนนะคะบ้านตรงข้ามเขาเลี้ยงหมานะคะเขาก็จะรักเจ้าของเขามากๆเลยใครแปลกปลอมเข้าไปเขาก็จะกัดค่ะเพราะว่าเขาปกป้องเจ้าของนั่นเองค่ะพูดง่ายๆเลยเราต้องดูแลจิตใต้สำนึกของเราอะค่ะประหนึ่งว่าเราเลี้ยงสัตว์เลี้ยงที่ ที่เราต้องซื่อสัตย์และมีสัจจะวาจากับเขาแล้วเลี้ยงดูอย่างดีอะค่ะ อันนี้คือสิ่งที่ครูมนได้ตื่นรู้ในคลิปเมื่อวานเนาะ และทีเนี้ยครูมนก็เลยเอามาถ่ายทอดให้ฟัง แล้ววันนี้ความคิดดีคิดบวกของเรานะคะ มันส่งผลให้เราในอนาคต อารมณ์นะคะ อารมณ์ความรู้สึกคือตัวตัดสินอนาคตค่ะทุกคนนะคะ เราไม่สามารถที่จะ คล้ายๆว่าถ้าเราคิดลบอะวันนี้เราไม่รักษาระดับอารมณ์ความรู้สึกของเรานะคะ เราจะปี๊ดป๊าดหัวเสียตั้งแต่เช้าเลยนะ นั่นคือการกำหนดเลยว่าวันนี้เราจะเจอเรื่องราวแบบนี้ทั้งวัน ให้ทุกคนคิดดูนะคะ อย่างวันนี้ค่ะครูมนยกตัวอย่างอย่างเหตุการณ์วันนี้ค่ะ ถ้าสมมติว่าเราพลังโฟกัสของเราอะไปที่เสียงเพลงแคนนอนที่อยู่หน้าบ้านครูนะคะ ถ้าเรามีความรู้สึกว่าเราไปโฟกัสตรงนั้นนะ เราจะหงุดหงิด เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมจะต้องมาแบบว่าจะมาต้องมาชนกับเรา เราจะไลฟ์สดทำไมเราต้องอะไรแบบเนี้ย เรากำลังจะหาเหตุผลข่าวในการที่เราจะไม่ไลฟ์ เราจะหาเหตุผลว่าเดี๋ยวให้เขาไปก่อนแล้วเราค่อยมาไลฟ์ และทีเนี้ยการกระชับเวลาหรืออะไรก็แล้วแต่เวลาของเรามันมีค่า เราจัดตารางเศรษฐีไว้แล้วค่ะทุกคน ตารางของเรามันมีค่า ตารางเศรษฐีของเรามันมีค่า เช้ากลางวันเย็นครูมนมีตารางเศรษฐีของครูมนไว้แล้วค่ะว่าวันนี้ครูมนจะทำอะไรบ้างนะคะ แล้วทีเนี้ยถ้าเกิดครูมนต้องขยับเวลาไปนะคะ เวลานี้เท่ากับว่าเวลานี้มันฟรีไปนะคะ เพราะฉะนั้นทุกวินาทีของเรามันมีคุณค่านะคะ เราต้องสร้างคุณค่าให้กับตัวเองมากที่สุดค่ะ วันนี้เมื่อเราโฟกัสจะทำอะไรแล้วนะคะจงคิดว่าเราต้องทำค่ะ เห็นไหมหยุดไปแล้วนะคะ เพราะอะไรก็แล้วแต่อะไรที่เรารู้สึกว่า เราไปโฟกัสปุ๊บเนี่ยมันจะรู้สึก long time รู้สึกยาวนานมากเลยเมื่อไหร่จะจบหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าเราเลิกโฟกัสนะเราเลิกโฟกัสเราทำตัวเองให้เพลินๆนะอันนี้คือเคสตัวอย่างนะคะเมื่อเราทำอะไรเรารู้สึกว่า เฮ้ยถ้าเราไม่เลิกเราไม่ต้องไปสนใจเราไม่ต้องไปโฟกัสตรงนั้นเราทำงานทำหน้าที่ของเราไปและทำให้ดีที่สุดณขณะนี้ทันทีค่ะครูมนสุดยอดมากเลยค่ะขอบคุณค่ะอยากกอดเธอไว้ในอ้อมแขนขอบคุณค่ะนะคะวันนี้นะคะคุณมนมาสั้นๆนะคะมาแค่เราปรับเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกของเราให้ได้เนาะเพราะว่าอารมณ์ความรู้สึกมันเป็นตัวตัดสินอนาคตเรานะคะโรคภายในสร้างสรรค์โลกภายนอกค่ะหากวันนี้ขอบคุณค่ะครูทิพย์นะคะขอบคุณมากเลยค่ะวันนี้หากวันนี้อารมณ์ของเรานะคะไม่ทำให้สร้างสรรค์นะคะชีวิตเราจะสร้างสรรค์ไม่ได้เลยค่ะทุกคนหากวันนี้เรารู้สึกว่า เรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องราวต่างๆในสถานการณ์ต่างๆอ่ะเรามักจะคิดว่าเราโทษทุกสถานการณ์เลยบางทีเราลืมมองไปค่ะว่าทุกชีวิตนะคะทุกสรรพสิ่งนะคะเขาใช้ชีวิตของเขาตามปกติค่ะ เขาทำหน้าที่ของเขาปกตินะคะแต่เราเพียงแต่ว่าเราก็อยู่ในลูกของเราอยู่ในบ้านของเราอยู่ในสิ่งที่เรามีอยู่ในสิ่งที่เราเป็นนะคะแต่เราต้องอยู่กับมันให้ได้ค่ะนั่นคือสิ่งที่ว่าเราต้องยอมรับนะคะแล้วก็แก้ไขณขณะปัจจุบันทำให้ได้ค่ะเมื่อทันทีที่เราแก้ไขและสถานการณ์มันคลี่คลายแล้วน่ะเราจะรู้เลยว่าเฮ้ยเราเก่งจังเลยมันมีความสงบสุขในใจ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราใจร้อนหรือเฟี้ยวฟ้าวไปหรืออะไรก็แล้วแต่หนึ่งเขาก็ต้องเห็นว่าเฮ้ยทำไมเราเป็นคนเกรี้ยวกราดขนาดนี้ครูมนยกตัวอย่างนะคะหลายๆเรื่องอะเวลาที่เขามาทดสอบเราอะบางทีอะถ้าสติของเราอะมันไม่เคยได้รับการฝึกฝนหรืออารมณ์ความรู้สึกของเราอะเราไม่มีการควบคุมและไม่มีการฝึกฝนเลยนะคุณคิดว่าอารมณ์ปี๊ดป๊าดเนี่ยมันไวไหมคะกับมนุษย์เรายิ่งอากาศร้อนๆนะมันยิ่งจะปี๊ดแตกไวมากเท่านั้นเลยค่ะครูมนน่ะเคยเห็นนะคะเคยเห็นคนหลายๆคนค่ะเวลาที่เขาอะไรนิดนึงเขาก็โมโหค่ะและเขาฝึกฝนตรงนี้เกิน21วันค่ะสันดานใหม่เราเปลี่ยนไม่ได้สันดานใหม่อ่ะมันได้เปลี่ยนโปรแกรมไปเรียบร้อยแล้วค่ะคำที่เราหงุดหงิดง่ายๆอะค่ะหงุดปี๊ดเดี๋ยวปี๊ดแตกเดี๋ยวโมโหร้ายเดี๋ยวไอ้นู่นเดี๋ยวไอ้นี่อะค่ะเขาจะดึงให้เราอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะดึงให้เราตลอดเวลาเลยว่าเอาแล้วเรื่องนั้นมาเรื่องนี้มาแล้วเราก็จะปี๊ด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 แบบนี้ค่ะมันจะยิ่งปี๊ดไวกว่าเดิมค่ะจากที่ว่าเรื่องใหญ่นะเราก็จะไม่สนแล้วเรื่องแค่เล็กนิดเดียวอ่ะเราก็โมโหแล้วค่ะนั่นแหละค่ะคือการฝึกฝนในด้านลบมาค่ะมันทำให้เป็นก้อนระเบิดปรมาณูลูกใหญ่ค่ะทุกคนสวัสดีค่ะคุณสุปราณีคนสวยรวยฉลันของขวัญชิ้นใหญ่รอเราอยู่เย่ๆแน่นอนค่ะนะคะจิตตั้งมั่นขอบคุณค่ะนะคะ อะไรจะเกิดขึ้นเราบอกเลยค่ะว่าของขวัญชิ้นใหญ่มาหาเราแน่นอนครูมนเชื่อแบบนั้นค่ะแล้วครูมนนะครูมนจะบอกเลยว่าครูมนน่ะมีทีมขุนพลฟ้ามาร้อยล้านพันล้านคนแน่นอนค่ะตอนนี้เพราะครูมนมีความรู้สึกครูมนตอบแชทไม่ทันอ่ะครูมนเห็นภาพว่าครูมนตอบแชทไม่ทันเลยทุกคนครูมนคือแบบทีมงานเยอะมากเลยครูมนทยอยตอบอะค่ะทุกคนทยอยตอบแบบแชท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 แบบว่า ไม่มีเวลาให้ทีมงานคนแบบรุ่นเก่านะแต่เราอ่ะไม่ได้หายไปไหนค่ะทุกคนแต่ครูมนจะบอกว่าตอนนี้ TSW ของเราทุกคนถาโถมค่ะทุกคนรีบเลยนะคะรีบอธิษฐานจิตกันนะครูมนทิ้งท้ายค่ะอธิษฐานจิตนะอธิษฐานจิตว่าให้เราเสกยอดกลางอากาศได้ให้มาปิด Super VIP ให้ได้ค่ะเราจะทำทั้งทีเอาตำแหน่งสูงสุดไปเลยเนาะเราจะได้กินใช้สินค้าราคา Super VIP ไปตลอดชีวิตค่ะลงทุนครั้งเดียวเก็บเกี่ยวตลอดชีวิตค่ะดีไหมคะทุกคนนะคะเมื่อเรา สามารถเสกที่เขาเรียกว่าสามารถเสกยอดกลางอากาศได้น่ะเรานะ เป็น TSW อะลงทุนครั้งเดียวเก็บเกี่ยวตลอดชีวิตอะซึ่งแพลตฟอร์มอันเนี้ยมันอยากให้เราเป็นคนสุดท้ายของแพลตฟอร์มเนาะเพราะเราอยู่ประเทศไทยเนาะเรามีความรู้สึกว่าแบรนด์ไทยเราอะจะไปไกลระดับโลกเนาะแล้วตอนนี้ครูมนอะไม่มีทั้งมาเลเซียนะมีทั้งมาเลเซียทั้งเขาเรียกว่าทั้งมาเลเซียทั้งลาวเนาะแล้วก็ฮ่องกงนะเริ่มนะคะเริ่มมาทักหาเราแล้วนะคะเริ่มมาทักหาและครูมนทำอะไรนะคะ TSW คืออะไรนะคะแล้วครูมนจะให้เขาเข้าไปดูในระบบเพราะเรามีระบบที่ทำงานแทนเราโคตรโชคดีค่ะเรามีระบบทำงานแทนถ้าวันนี้ เราทำระบบเองอะคำถามคือว่าเราทำคนเดียวไม่ทันหรอกค่ะเพราะมันเหนื่อย เราตอบคน10คนน่ะทุกคนอยากรู้ระบบหมดเลยเราต้องไปนั่งบอกกับเขาทีละคนน่ะไม่ได้แล้วนะคะแต่เราอ่ะบอกให้เขาเข้าไปดูในระบบเลย10คนนะคะเขาสามารถเข้าไปดูในระบบได้เลยค่ะ10คนนะคะเราจะมีระบบดูแลจัดการให้เราคิดแบบไหนเราสงสัยอะไรเราถามในระบบเลยนะคะจะมีน้องเพิ่มทรัพย์นะคะคอยตอบมีแอดมินคอยตอบค่ะคุณว่าทำงานง่ายไหม TSW ทำงานง่ายมากเลยค่ะทุกคนนะคะเราโคตรโชคดีใช่เราเป็นคนโคตรโชคดีมากๆเลยเราโคตรโชคดีตั้งแต่เราเรียนกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดแล้วค่ะเราโคตรโชคดีที่อนุญาตตัวเองมาเรียนรู้และพัฒนาตัวเองเราโคตรโชคดีที่อนุญาตให้ตัวเองเป็นผู้ประสบความสำเร็จง่ายๆสบายๆแล้วเราอนุญาตให้ตัวเองเป็นคนขายดีระดับโลกอ่ะซึ่งตรงนี้มันอยู่ที่เราอนุญาตตัวเองนะคะต่อให้วันนี้มีคนบอกกับเราว่ามนขายดีจังเลยครูมนเก่งมากเลยนะคะครูมนเป็นคนที่ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะต่อให้มีใครชมเชียร์เรานะเท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่ถ้าเราไม่อนุญาตเท่ากับว่าเราไม่ได้ผลนะคะทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะโค้ชทิพย์นะคะคนสวยรวยแสนล้านสวัสดีค่ะนะคะวันนี้นะคะครูมนเชื่อว่าคลิปนี้นะคะครูมนมาสั้นๆนะคะวันนี้นะคะการคิดดีคิดบวกนะเราใส่แต่พลังงานด้านดีค่ะชีวิตเราดีดีแน่นอนนะคะรักทุกคนแล้วก็เชื่อว่าทุกคนก็รักครูมนเช่นกันค่ะวันนี้มาสั้นๆค่ะเพราะว่าเรานะคะทุกคนกำลังทำเนื้องานของเราอย่างกระฉับกระเฉงนะคะเดี๋ยวครูมนต้องทำ YouTube ต่อนะคะคือตอนนี้งานของครูมนนะ YouTube ลง YouTube สร้างเพจนะคะสร้างเพจแบ่งปันนะคะอาจจะต่อไปอาจจะทำเพจนะคะแบ่งปันในเฟซ แบ่งปันในเพจนะคะ Facebook เอาไว้เขาเรียกว่าเอาไว้แจ้งลูกค้าค่ะเวลาที่เราส่งของอ่ะให้ลูกค้าได้รู้ว่าเราส่งของเรียบร้อยแล้วนะคะอย่างน้อยอ่ะลูกค้าเขาจะได้รู้ว่าเราส่งของเรียบร้อยแล้วแบบนี้ค่ะคือส่วนใหญ่ครูมนก็ไม่ได้โพสต์ขายค่ะครูมนกินใช้สินค้าเองนะคะแล้วเสร็จแล้วจะมีคนที่สนับสนุนเรามากมายค่ะเดี๋ยวเมทอก20กล่องนะคะเดี๋ยวเมทอก50กล่องเดี๋ยวกาแฟ100กล่องแบบนี้ค่ะเขาจะมีทักมาหาเราแบบนี้ค่ะเราก็มีหน้าที่แค่โพสต์ส่งสินค้าให้เขาดูค่ะว่าเราส่งเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนใหญ่ครูมนจะไม่ได้โพสต์ขายสินค้านะคะแต่โพสต์ขอบคุณสินค้าอย่างเดียวนะคะแล้วก็ในเพจครูมนก็จะสร้างเพจไว้สำหรับแบ่งปันแล้วก็อีกเพจหนึ่งเอาไว้ขายสินค้าสินค้าสายมูเนาะสายมงคลแล้วก็ แบ่งปันก็แบ่งปันในเพจนะคะใน Facebook เนี่ยเราจะเน้นการแบ่งปันในการให้ทุกคนนะคะการให้เป็นคำพูดสั้นๆเพื่อให้ส่งเสริมกำลังใจนะคะแล้วก็ โพสต์บอกกับลูกค้าว่าเราส่งของให้แล้วนะคะแล้วก็ ทำเนื้องานต่างๆนะคะใน Facebook นะคะการใช้ชีวิตการกินข้าวการอะไรเงี้ยครูมนก็จะต้องมีแต่คือตรงนี้คือเพื่อให้คนตามเราเขาตามเราถูกค่ะเขาจะได้ไม่งงค่ะนะคะครูมนต้องการทำให้ทุกอย่างมันเป็นรูปลักษณ์ของความชัดเจนในระบบเนาะโอเคค่ะคลิปนี้ดีมากขอบคุณค่ะคุณไม้นะคะว้าวมากค่ะขอบคุณค่ะโค้ชพี่ทิพย์นะคะวันนี้ครูมนขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะรักทุกคนและเชื่อว่าเพลงแคนนอนเมื่อกี้นะคะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ไวกว่าเดิมค่ะและที่สำคัญนะคะเราจะได้ของขวัญชิ้นใหญ่จากจักรวาลค่ะวันนี้ครูมนจบไลฟ์ไปก่อนค่ะรักทุกคนค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่หนูนะคะคนสวยรวยแสนล้านสวัสดีค่ะหนูไปก่อนนะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ